หมายเลข17ธนดลหรือเปล่าไม่ใช่ครับหมายเลข1ครับ
ตัดภาพ ถ่ายไปออกมาครับ
หมายเลข 1ไม่ใช่แล้วครับโอ้โหเป็น46ครับเอกวินคุ้มรักษามาแล้วตามมาด้วยวัชรินทร์จรนิดและคุณพัชชัยชำนิครับตามมาด้วยเจ้ามาร์ค128จากอู่ช่างโจ๊กท่ายางนี่จนตอน17ครับธนดลทองปอน
ตอนนี้ผมไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมมาบังกล้องผมหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมาบังกล้องผมหมดผมไม่สามารถบรรยายได้เลย
เอาแล้วครับตอนนี้ครับช่างโหนงครับ 46 อันดับที่1 ครับตามมาด้วยครับขุนพัชชัยชำนิมาแล้วอันดับที่3ครับวัชรินทร์จรนิดครับ
นะ ตอนนี้ท่านผู้ชมบังผมหมด ระวังนะครับ คนดูโค้ชพลนะครับโค้ชพลช่วยเคลียร์ด้วยครับโค้ชพลขอบ ออกมาเข้าในพิทบอร์ดเลยนะครับ
เอาแล้วครับวัชรินทร์มาแล้ว
ให้ภาพออกมาได้สวยงาม
นี่มาร์กก็มาเอาเจ๊ขวัญขอเสียงหน่อยมาร์กมาแล้วธนดลทองปอนก็มา
อันดับหนึ่งครับมาเป็นหมายเลขอะไร
46ครับ
46ครับ
อันดับ2ครับวัชรินทร์จรนิด91อันดับที่3หมายเลข9อันดับที่4ครับหมายเลข17ธนดลทองปอน อันดับที่5มาแล้วครับธีรเดชบุญชิตมาแล้วเจ้าอันแห่งสุราษฎร์ธานี เอาแล้วครับ2 3 4ตอนนี้ครับโอ้ยคุณพัชชัยชำนิกำลังจะโดน91หรือเปล่านี่หมายเลข17ก็มาแล้วธนดลทองปอนมาแล้วและหมายอันดับ5นั้นครับท่านผู้ชมครับ88ครับธีรเดชบุญชิตจากผู้ร้อยโมโตคอร์สมาแล้วไอ้เสือส้มนี่นำยาวมาครับ46ครับน้องมังกรครับเอกวินคุ้มรักษามาแล้วครับวัชรินทร์ขึ้นเป็นอันดับที่2
อันดับหนึ่งขึ้นมาแล้วครับ เป็นเจ้ามังกรอันดับหนึ่งเป็นเจ้ามังกรอันดับสองเป็นใคร
อันดับ2วัชรินทร์จรนิดครับอันดับที่3ธนดลทองปอนอันดับที่4ธีรเดชบุญชิต อันดับที่5 79จากห้วยกวางเก่ง
อันดับที่5นะครับเป็นทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์จากห้วยกวางจริง
นั่นนะ อันดับที่6นี่ครับ
อันดับที่6 หมายเลข1นะครับยุทธนาทวรนนท์นะครับ
หมายเลข1จากชุมพร ยุทธนานะครับหมายเลข1ครับ เอาแล้วครับและอันดับ3จี้หมายเลข2ขึ้นมาแล้วครับอันดับ3ครับหมายเลข17ธนดลทองอ่อนจี้91เข้ามาแล้ว
หลังควบคุมความปลอดภัยโดย128 128เป็นใครนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ช่างโจ๊กนะครับเจ้ามาร์กนะครับมาดีแต่ล้มแล้วครับ
อันดับหนึ่งจะเป็นหมายเลขอะไรหมายเลข 46
อันดับ1ครับ 46ครับเอกวินคุ้มรักษาอันดับ2ยังเป็น91วัชรินทร์จรนิดอันดับที่3ครับธนดลทองบอดและอันดับที่4ครับธีรเดชบุญทิพย์อันดับที่5จากห้วยกวางจริงครับพี่โหนกชื่ออะไรแล้ว
ทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์จากห้วยกวางจริงเพชรบุรี
ทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์ครับคนนี้หรือเปล่าที่ไปไทยแลนด์ เอาละครับดูกันยาวๆครับ MX2B ครับ เอาแล้วครับอันดับที่2เปลี่ยนแล้วครับหมายเลข17ครับธนดลทองปอนขึ้นแล้ว
หมายเลข 17ขึ้นมาแล้ว ชนะดลขึ้นมาแล้วนะครับหมายเลข17
อันดับที่1มาแล้วครับอันดับที่2ติดมาแล้วครับหมายเลข17กำลังจะติด46แล้วโอ้
ติด
ดูครับว่าความพยายามของธนดลทองปอน
อ้าวใครดับขึ้นไปครับหมายเลขอะไร88หรือเปล่า
88ยังอยู่อันดับ4 เหมือนเดิมครับ
อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาเลยครับ2
หนึ่ง
3 4 5ตอนนี้มันแล้วช่างลง
2 3 4 5มาดูกัน
เอาอันดับ 3ครับอันดับ3จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ91ครับ
การเปลี่ยนแปลงเป็นไง มาดูเบอร์46เจ้ามังกรจะเป็นการอันดับ2ธนดลอันดับ
อันดับ 3 ครับ
3 วัชรินทร์
วัชรินอันดับที่4ครับธีรเดชบุญชิต
อันดับที่5นิติพันธ์เทพเทียมทัศน์ ระวังครับระวังด้วยนะครับ ท่านผู้ชมพี่เลี้ยงเรามันจะไม่ให้เข้าในสนามครับพี่โอชหอภาพเราจะออกมาไม่สวยเวลาถ่ายทอดสดนะครับ ช่วยเคลียร์นะครับพี่โอชหอที่อยู่ข้างตรงระนาดนะครับช่วยไล่ด้วย เวลาเราถ่ายทอดสดภาพเราจะไม่สวยนะครับ
อ้าวทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์หายแล้ว
ทิติพันธ์ยังอยู่ที่ห้าอยู่ทิติพันธ์อยู่ที่ห้าอยู่
หายไปไหนแล้วอ๋อนี่อยู่นี่
เกิดการขัดข้องเล็กน้อยถึงปานกลาง
<laughs> วู่วามไปนิดหนึ่งทิติพันธ์เกือบจะขึ้นที่5แล้วนิดเดียว เสียหลักไปนิดหนึ่งครับช่างนงครับจากห้วยกวางกิ่งครับนี่ครับนำมาแล้วครับหมายเลข77ครับโดนนอกรอบครับหลบให้ด้วยครับอันดับที่1มาแล้วครับหมายเลข46ครับเอกวินคุ้มรักษาครับอันดับที่2ครับหมายเลข17ครับธนดลทองปอนอันดับที่3ครับวัชรินทร์จรนิดและอันดับที่4เข้ามาแล้วครับธีรเดชบุญชิตครับ
ธีรเดชบุญชิตรักษาอันดับ4ไว้ได้
อันดับที่5ครับทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์มาแล้ว
อันดับ1 2 3 4 5
อันดับ6ตอนนี้ครับเป็นหมายเลข1 70ไปแล้วครับ ยุทธนาหมายเลข1ตกไปเป็นอันดับ7แล้วครับ หลังครับเจ้าเจมจาก84จอบนั้นอันดับที่8
น่าจะเหลือ3รอบเหลือด้วยกันอีกกี่รอบสนามนะครับมาดูกัน
3 รอบสุดท้ายครับผม 3 รอบสุดท้ายของมังกร3 รอบสุดท้ายของธนดลทองปอน3 รอบสุดท้ายของวัชรินทร์และธีรเดช3 รอบสุดท้ายของทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์จากห้วยกวางโมโตคอร์ส
อันดับที่ 5 นะครับอันดับที่ 5 ยังเป็นทิติพันธ์เทพพัฒน์หมายอันดับที่ 6 หมายเลข 70 นะครับ ศิริวัฒน์นะครับ
ดับที่7ครับหมายเลข 1 ครับยุทธนา
70 ศิริวัฒน์ มาดูครับอันดับ 6 7 8 9
เจ้าเจมส์นั้นไล่อยู่8ที่8กับยุทธนาแล้วครับตอนนี้ครับ
มาดูครับใน MX2B นะครับ MX2B เป็นใครอันดับหนึ่งนะครับยังยืดยาวมาเป็นเจ้ามังกรนะครับเป็น เอกรักษ์คุ้มรักษา เหลืออีก2รอบสนามเท่านั้น นะครับพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงกรุณาอย่าเข้าใกล้ในเขตสนามนะครับ
ตัดภาพมาสู่การแข่งขันครับ อันดับหนึ่งนั้นยังคงเป็นหมายเลข46เหมือนเดิมครับอันดับที่2นั้น17ครับธนดลทองปอด
อันดับหนึ่งยังเป็นเจ้ามังกรเอกรักษ์คุ้มรักษา อันดับสอง มาเป็นใครครับเดี๋ยวตัดภาพมาในภาพมอนิเตอร์สักครู่
อันดับที่ 2นั้นธนดลทองปอนครับหมายเลข17ครับและอันดับที่3ครับหมายเลข91ครับวัชรินทร์จอดนิดครับ
โอเคครับ
อันดับที่4นั้นเป็นธีรเดชบุญทิศจากผู้ร้อยมอเตอร์คอร์สสุราษฎร์ธานี อันดับที่5นั้นทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์ยังคงรั้งอันดับที่5อยู่
โอเคครับอันดับ1 2 3 4 5ครับยังเป็น คนเดิมนะครับ รอบสุดท้ายท้ายสุด
เอาแล้วครับรอบสุดท้ายหมายเลข17แรงขึ้นมาหมายเลข17กดคันเร่งหาหมายเลข46แล้วช่างโหนง
มาดูกันครับหมายเลข17หมายเลข17เป็นไง
โอ้ยล้อต่อล้อแล้วล้อต่อล้อแล้ว 1กับ2เอาแล้วครับ46กับ17ล้อต่อล้อแล้วครับหมายเลข17 กับ46ล้อต่อล้อแล้วครับโอ้
นอก นอกกับ นอกกับในนอก มาดู
ยพับคันเร่งเข้ามาหมายเลข 17 46ยังอยู่
มาดูนอกกับใน เอา
46ยังอยู่17ไม่น่าจะทันแล้วครับยอมแล้วครับ
ไม่ทันครับไม่ทันครับ
อันดับ1 46อันดับที่2ครับธนดลทองปอน
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงรับรถได้เลยครับ
พี่เลี้ยงรับรถที่จุดละจุดรับรถนะครับขึ้นรับรางวัลเลย
พี่เลี้ยงช่างเครื่องรับรถได้เลยครับพี่เลี้ยงช่างเครื่อง
เอาเลยครับอันดับที่3ครับวัชรินทร์จอดเนตรครับอันดับที่4ครับธีรเดชบุญชิตเข้ามาแล้ว
พี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยง1 ถึง 5รับรถได้เลยครับพี่เลี้ยง1 ถึง 5
อันดับที่5ครับธิติพัฒน์เทพเทียมทัพจากห้วยกวางจริง อันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 46 ครับ เจ้ามังกรอันดับที่ 2 ครับได้แก่ธนดลทองปอนอันดับที่ 3 ครับได้แก่วัชรินทร์จรนิดครับ 91 ครับอันดับที่ 4 นั้นเป็นหมายเลข 88 ครับธีระเดชบุญชิตครับอันดับที่ 5 ครับทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์หมายเลข 79 จากห้วยกวางจริงโมโตคอร์ส
โอเควันนี้ห้วยกวางจริงมาแล้ว
มา
แต้มแรกห้วยกวางจริงมาแล้วครับ
ต่อไปครับยางเดิมซีครับช่างโหน่ง
รุ่นต่อไปรุ่นอะไรครับ
ยางเดิมซีครับผม
เข้าแล้วดับเครื่องเลยนะครับยางเดิมเข้าแล้วดับเครื่องเลย
ครับคนที่เข้า1 ถึง 5นะครับผมประกาศแล้วนะครับให้ขึ้นรับรางวัลเลยครับท่านไปไหนครับ1 ถึง 5 ขึ้นด่วนครับด่วนเลยครับด่วน
ค่ะลำดับต่อไปนะ
ด่วนนะครับ
ทำเวลาครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันโมโตครอสชิงแชมป์จังหวัดชุมพรนะคะรุ่น
ด่วนนะครับ1 ถึง 5 ด่วนนะครับ
รถสูตร MX รถสูตร MX 2B นะคะ ขอเชิญนักแข่งนะคะลำดับที่1ถึง5นะคะขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะเพื่อรอรับรางวัลนะคะ
อันดับที่1นะครับเอกรักษ์คุ้มรักษาอันดับที่2นะครับธนดลทองปอน
อันดับที่ 1ครับ เป็นธนดลทองปอนครับอันดับที่ 3 ครับ วัชรินทร์จรนิดครับอันดับที่ 4ธีระเดชบุญชิตครับอันดับที่ 5 ครับทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะคะตำบลบางลึกนะคะ ได้เป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักกีฬานะคะลำดับที่5นะคะ
อันดับที่5นะครับ พี่เลี้ยงห้วยกวางจริงนะครับเดี๋ยวหนึ่งท่านมาหาผมด้วยนะครับ
ตัดไปที่บนเวทีครับมอบอันดับที่ 5 ครับ ให้แก่ทิติพันธ์เทพเทียมทัศน์ครับจากห้วยกวางกิ่งมอเตอร์คอร์ส
ลำดับที่4ค่ะ
ครับลำดับที่ 4 ครับธีระเดชบุญชิตจากผู้ร้อยมอเตอร์คอร์สเจ้าจอมเอ็กซ์สุราษฎร์ธานี
ลำดับที่3นะคะ
ลำดับต่อไปครับหมายเลข 91 ลำดับที่ 3 ครับนั่นก็คือวัชรินทร์จรนิดจากสุราษฎร์ธานี แล้วก็เอาถ้วยพร้อมบัตรประชาชนไปรับรางวัลด้านล่างครับอันดับที่2ครับแม่นิดเดียวครับธนดลทองปอนจากในบางทางฝุ่นสุราษฎร์ธานี และ the winner วันนี้ครับเอกวินคุ้มรักษาครับเคสไล่เกตโคศลยิ่งเจริญมอเตอร์นพพิตำ ครับแล้วก็นักแข่งนำถ้วยรางวัลไปรับ เงินรางวัลด้านล่างนะครับ
ค่ะนักแข่งนะคะนำถ้วยรางวัลพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะไปรับรางวัลที่ด้านล่างนะคะ ค่ะขอขอบคุณท่านปีชาสมบัตินานะคะนายกเทศมนตรีตำบลบางลึกนะคะที่เป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬานะคะในการแข่งขันมอเตอร์คอร์สชิงแชมป์จังหวัดชุมพรค่ะ